นะครับพี่น้อง ของมาแล้วครับ ของมาแล้ว ชุดเพลาสามล้อสร้าง นี่นี่สิมี มีดุมแล้วก็มีล้อ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ เดี๋ยวต้อง ก่อนสิ เปิดต้องถ่ายคลิปไปก่อนครับ เพื่อมันบ่ครบหรือว่ามันเพมันหยังเราสิได้เคลมได้นะ สินค้ามาครับก่อนสิแกะ ต้องถ่ายคลิปไปก่อน เป็นหลักฐาน ตามตามออเดอร์ครับ ลูกค้าสั่งเราจัดให้ รถสามล้อสร้าง สามล้อเพื่อการเกษตร ครับข้างในที่มี โอ้ขาด อึ๊บ มามือกล่องมาเบิ่งก่อนมือกล่อง ตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์ ตัวนี้เป็นชุดเกียร์ฝากครับ เกียร์ฝากแล้วก็มีสโลว์พร้อม ว่านี่เป็นอุปกรณ์เป็นน็อต ตัวนี้เป็นขาเกียร์ ขาเกียร์ไว้ถ้าใส่ตู้ ใส่นี่ครับ เกียร์โลไฮเดินหน้าถอยหลัง เนี่ยเบิ่งคือมีอันนี้คือมีสามอันเนาะบาด อันนี้สองอันถูกต้อง อันนี้เข้าถูกต้อง แต่ว่าอันนี้เท่าที่เห็นตอนนี้มีมีสามอันเลยครับ เท่าที่เจอตอนนี้มีสามอันอยู่ หรือว่ามันหลุดเดี๋ยวหาดูก่อน เท่าที่เจอมีอยู่สามอัน หรือว่ามันหลุดเหล็กมันหลุดบอหรือจังได อันนี้มีอยู่สี่อันครับ สี่อันครบ น็อตน็อตนี่ต้องมีแปด น็อตเห็นแล้วหาอยู่นี่ เฮียข้างล่างหรือเปล่า แต่ว่าเพลา ล้อเป็น ล้อลายรถไถครับ รถไถสองล้อครบ ล้อสองล้อครบ อันนี้ครบ สายเบรกครบ แล้วก็แหนบสองครบ เพลา ตัวนี้มือเบรกครับ เพลาหลังติดสโลว์ครบ โอ้น็อตร่วงอยู่นี่น็อตน็อตครบครับ น็อตครบแต่ว่าน่าจะขาด น็อตครบแปดตัว ขาดอันนี้ครับชุดหนึ่งครับขาดอันนี้หนึ่งชุด เพราะนี่มาใส่แล้วนี่ มันมีแค่สามปกติมันต้องมีสี่ มีแค่สาม แล้วก็ขาดน็อตอีกตัวหนึ่ง ขาดน็อตนี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็ขาดอันนี้ทั้งชุดหนึ่งอัน เออน็อตนี่มีแล้ว สรุปก็คือขาดชุดนี้หนึ่งอันครับ หาไม่เจอ กล้องกล้องลองดูเรียบๆไม่มีนะครับไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆ จบการรีวิวแค่นี้ครับ เพราะว่าสรุปก็คือขาดไอตัวเมื่อกี้หนึ่งอันหนึ่งชุด